ขาอ่ะ อามละไป เลขธูปปู่ค่ะ เลขธูปปู่ค่ะ ใครแคปหน้าจอเลขธูปปู่แล้วกด ไม่มีเสียง ใครหมดแล้วหมดแล้วคนไม่คนไม่นับถือกูแล้วนะ ใครแคปหน้าจอแล้วกด มาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดห้ามาค่ะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดห้ามาค่ะต่อไปใคร ซี เอฟ สินค้าและโอนเงินแล้วพิมพ์โอนแล้วมาค่ะขอปักหมุดแจกให้หนึ่งคนค่ะสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้น ใครแคปหน้าจอแล้วกด มาค่ะ ลูกค้าว่ากูเกลียดมึงนะนับวันกูยิ่งเกลียดมึงนะ นับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเสียบ